สวัสดีครับข่าวสั้นจังหวะวันนี้ผมจะมาเล่าข่าวสดๆร้อนๆให้ฟังครับในวันนี้นะครับไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับทาง Official นะครับ โดยมีเชอปรางไอรีกุล มาประกบคู่กับน้องนานา BNK48 รุ่นที่ 5 รุ่นล่าสุดแล้วนะครับ ซึ่งน้องได้ประกาศจบการศึกษาจากวง BNK48 เนื่องจากทำผิดกฎร้ายแรง ภายในบริษัทที่กำหนดไว้ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า กฎที่มันรุนแรงเนี่ยจนถึงขั้นไล่ออกเนี่ยมันคือกฎอะไรพวกเราไม่สามารถรู้ได้ครับมีแต่คนในเท่านั้นที่สามารถรู้ได้ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับน้องนานา BNK48 นะครับที่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็โดนไล่ออก แต่จริงๆไม่เชิงไล่ออกนะครับก็เหมือนกับว่า ยังใจดีอยู่นะครับทาง Official ให้น้องประกาศจบการศึกษาด้วยตัวเอง ส่วนกิจกรรมต่างๆที่กำลังจะมานะครับน้องเขาไม่สามารถ มาร่วมงานได้เลยนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเส้นทางน้องจะเป็นเช่นไรนะครับก็ขออวยพรให้น้องนานาโชคดีกับเส้นทางใหม่ด้วยนะครับและทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ